เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางตอนขากลับพี่น้อง ตอนขากลับนะคะทาง <laughs> ทางมานา บรรยากาศลุงเราไปถ่ายอยู่ ถนนนะนี่ ถนนมานาทางบ้านห้วยข่า ตำบลห้วยข่านะคะ บรรยากาศสองข้างทางพี่น้อง เขาเขาเจ้าก็งามงาม งามอยู่ เบิ่ง สองข้างทาง <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางตอนขากลับเนาะพี่น้อง ตอนเขามาบ่ได้ถ่าย มาเบิ่งตอนขากลับออกเมื่อ <laughs> ระวังเด้อ <laughs> เบิ่งว่าทางเขามาไกลปานใด <laughs> สีไปแต่ข้างทางลุงก็ได้
คือคือมัน
แม่น เบิ่งทางสิไปนี่แล้ว เขามันก็มีทั้งสองข้าง
คนครับ
พี่น้องก็อยากเบิ่งคือกันสองข้างทาง <laughs> เบิ่งเขาเบิ่งเขาเอาพี่น้องเบิ่งเขา เขาเขาเจ้าก็งามงาม เขาเขางามขนาด ท่วมคันแท้อยู่ฝั่งทางนี้เหลืองแล้วเดี๋ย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 ว ฝั่งทางนี้เหลืองแล้ว เนี่ย เหลืองแล้วพอเกี่ยวแล้ว มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาเขาเจ้างามขนาด เขางามขนาด มาเบิ่งทาง <laughs> มาเบิ่งทางเทิง ทางไปทางมา พุ่นเขาเขา งามเนาะอุ้ยสูงโจโกเลยเขา เบิ่งไปนำทางเนาะพี่น้อง ครึ้มมาแล้วครึ้มมาแล้ว ย่านฝนตกห่ำ อุ้ย เนี่ยเขาเขาเกี่ยวแล้วซึ่งซึ่ง ดอกอีเกือง <laughs> ดอกอีเกืองดอกอีเกือง อู้ เบิ่งน้ำในทางข้างทาง อย่าพาลมเด้อ อย่าพาข่อยลมเด้อพ่อใหญ่ <laughs> อย่าพาข่อยลมเด้อพ่อใหญ่ มันมีทางไปบ่ล่ะนี่ไปได้อยู่บ่ อย่าพาข่อยลมเด้อ นั่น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  เกือบเกือบ <laughs> เกือบล้มเกือบล้ม จะเห็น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  มันมืดแล้ว เห็นอยู่
หอมกินฟางเขาหอมกิน
อืม เขามันเริ่มสุกแล้วก็เริ่มหอมหอมเลย ไก่เขามาน้ำไห้น้ำนาก็หอมหอมถือถือกินฟางเขาเนาะพี่เนาะ หอมเขาสุก เพิ่นว่า หันหน้าเขามาหน้าหอมหอมเขาสุกยามเขาสุก
ห่วงไง
อืมดูห่วงใหญ่ขนาดคน อู้งามพี่น้องงามคนโอ้ห่วงเขาเขาจับคน ห่วงใหญ่แฮง โอ้ ลม งามขนาด ห่วงเขามีแต่ห่วงใหญ่ๆ อ่าวิดแล้ววิดแล้ว วิดแล้วก็เบิ่งข้างทางบัดนี้ ไปน้ำข้างทาง
บล็อกคอนเวิร์ต
นี่เป็นบล็อก
สร้างคู่กับสะพาน
เป็นบล็อกตัวนั้นเป็นสะพานตัวเก่า
สะพาน สะพานเก่า
ตัวนี้เป็นเฮ็ดมาเป็นบล็อก เป็นบล็อกคอนเบิร์ตเป็นห้วย ตัวนั้นเป็นสะพานเก่า
มันจงไว้ถ้าไปให้เบิ่ง
เออจงไว้เพิ่นบ่ม้างออกเนาะเพิ่นเอาไว้ไว้ถ้าให้พี่น้องเบิ่ง เป็นสัญลักษณ์ <laughs> แต่กี้เคยเที่ยวทางนั้นเนาะ บัดนี้เพิ่นก็จะมาเฮ็ดบล็อกคอนเบิร์ตออกมาใหม่ เป็นทางใหม่เที่ยว เบิ่งข้างทางไปบัดนี้ <laughs> เป็นบรรยากาศสองข้างทางเนาะพี่น้องนี่ สองข้างทาง ตอนขากลับนะคะขากลับมาแต่นา อืมทางนี้ก็สะดวกอยู่อ้าวสิไปใส่ระบาดนี่ โอ้ ผ้าอ้อมอีกแล้ว ผ้าอ้อมอีกแล้ว
อืม
หาขุดขี้กระเดือน
อ่า อ่าเขาหา
ป่าของป่าป่าแต่บ้านเพิ่นมาหาอยากหากินเนาะ หักหน่อไม้ เป็นป่าแถวนี้ เขาเอิ้นอิหยังก่อโคกนางงัวเออ เขาเอิ้นโคกนางงัว <laughs> ของตำบลห้วยข่าเนาะพี่น้องโคกบ้านห้วยข่า แล้วก็บ้านอิหยังก่อ บ้านบ้านปงย่อบ้านอันนี้บ่พากันออกมาหากินอยู่แถวนี้แม่นบ่อันบ้านแกงงอก็มาแม่นบ่ เออ อืม หม่องเขาเจ้าหาหาหักหน่อไม้หาเห็ดนี่ล่ะแถวนี้ แม่นทางนี้ เพิ่นเอิ้นโคกนางงัวเพิ่นน่ะ เป็นพื้นที่ของตำบลห้วยข่าเนาะพี่น้อง ถนนทางเพิ่นเที่ยวก็จะมีหม่องดีหม่องบ่ จะประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเป็นโรงเรียนจ้าโรงเรียนอิหยังก็ล่ะโรงเรียนมอเขาเอิ้นโรงเรียนมอ <laughs>
คาวิทยาคม
ฮะ
ห้วยขาวิทยาคม
เออ โรงเรียนห้วยขาวิทยาคม อุ้ยฝูงนกพี่น้องฝูงนกฝูงนกอู้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อู้บักหลายหนึ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้ นกเอี้ยงแม่นบ่นกเอี้ยงแม่นบ่ เออ พุ่นน่ะอู้หลายตัวหนึ่ง พาออกมาออกมาทางหลังโรงเรียน โรงเรียนห้วยขาวิทยาคม เป็นโรงเรียนหม้อของตำบลห้วยขาเนาะพี่น้อง ก็จะ เกี่ยวมาทางนี้ ออกมาถนนใหญ่ ออกมาถนนใหญ่ถึงถนนใหญ่แล้วนะคะ ออกถนนใหญ่แล้วพี่น้อง ไปหอดถนนใหญ่แล้วหอดถนนใหญ่แล้ว นี่เป็นโรงเรียน โรงเรียนมหาวิทยาคม ไปตำบลห้วยข่า พอแล้วซ้ำนี้ละพอ ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง